เมื่อวานแวนไปเมืองชนเมื่อวานแวนไปเมืองชนสาวๆน้องมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ยหนูก็หล่อเปียวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวนไประยองเมื่อวานแวนไประยองสาวๆจ้องมองถามเหมือนคนระยองพี่เมืองที่น้ำ พี่เป็นคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สาวโสดเล่นไปแล้วสาวโสดเล่นไปแล้ว ชายโสดด้วยนะครับผู้ชายโสดลุกขึ้นมาเลย เริ่มเลยเริ่มเลย ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเมียใช่ครับเอามาแล้วก็ไม่นะเราไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์ ไหนไม่อยากเอาเมียมาเลย เพราะว่ากลัวลำบากจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดอย่าเกรงใจเสื้อขาวคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมีย ต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบ สายเปย์มีนะครับสายเปย์ พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย เห็น QR code ที่หน้าจอหรือเปล่าครับทุกคน ที่ขึ้นอยู่ตรงจอนี้นะฮะสายเปย์ทุกคนนะครับส่งกำลังใจส่งจีบเป็นนักดนตรีได้นะครับผมได้ด้วยนะครับผ่าน นะครับไม่ พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเนี่ยมาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย 30แจ๋วขึ้นมาเราจัดไปเลย ถึงทราบอายุควันตาน้องเลยรีบมานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ไม่ยังเป็นตาน้องเป็นสาวตา อาบุ ได้ไปจะ อายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว น้องเลยมามันเอามาฝาก โอ้แม่30ที่ยังสวย เอาเลยนะ มานะ ลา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  ขึ้นมาคือจริง
Hitless mission accepted.
Double kill.
Team Wipeout.
Hitless mission accepted.
Quadra kill.
ใครอยากจะนอนกับเพื่อนรักมาแดกเหล้า เทลงมาเทลงมาเทลงมาไอ้หน้าดูผมหน้าดูผมหน้าดูไอ้ทรงคอยเทคอยเบียร์คอยเบียร์ไอ้เสื้อคอยเบียร์ไอ้ผมเทลงมาเทลงมาไอ้หน้าดูผมหน้าดูหน้าดูไอ้ทรงคอยเทไอ้เสื้อคอย เดินไปนะครับน้ำรอบนี้ ผมมี ข่าวนะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ คนมา นะครับหลายคนว่ากันผมอยากจะบอกว่ามาเมื่อไหร่เรามีการ พรีเมียมด้วยนะครับตอนนี้นะฮะผมสำหรับบ้านเพื่อนระบบจองพรีเมียมเลยนะครับผมสามารถเลือกล็อกโต๊ะได้เลยนะครับจะมากี่โมงตามที่คุณเลือกได้เลยนะฮะจองได้เลยผ่านไลน์แอดบ้านเพื่อนบางกอกภาษาอังกฤษนะครับผมนี่คือที่จองนะครับเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมารอเพื่อนถึงเมื่อไหร่นะฮะ รอความรักจากแฟนคนที่เราแอบชอบมาก็ นะครับรอเพื่อนมาแดกเหล้าด้วยนะนะฮะ เอาเป็นว่าระบบพรีเมียมนี้ก่อนคุณจะเข้าไปคุณเข้าไปเป็นอยู่ในกลุ่มของเราก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปจองกันนะครับยังไง add ไลน์ของบ้านเพื่อนไปเลยนะครับผมมาสนุกกันได้ทุกคืนเลยนะครับ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัง หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัง ได้เวลาแล้วนะ ลีดพร้อม
ขอของหน่อย
แจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึก แจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึก เรือไปขึ้นรถทัวร์หน่อยแจ้วเรือไปขึ้นรถทัวร์ ไหนใครไม่มีผัวลุกขึ้นมาหน่อยสิ โอ้หลายคนเลยวันนี้ไม่มีผัวหลายคนเลย แจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงเรือจ้าแจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงเรือจ้าแจ้วเรือไปชลบุรีแจ้วเรือไปชลบุรี คนหน้าตาดีส่งเสียงดังๆหน่อยสิ ต่อนะ แจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงเรือจ้าแจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงเรือจ้าแจ้วเรือไปชายแดนแจ้วเรือไปชายแดนไหนใครไม่มีแฟนชูมือขึ้นมา เอ้าแจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงเรือจ้าแจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึก แจ้วเรือไปซื้อข้าวโพดแจ้วเรือไปซื้อข้าวโพดเอาไหนคนโสดลุกขึ้นมาแจ้วหน่อยคนโสดแจ้วมาจ้าจากน้ำนิ่งไหลนึกถึงเรือจ้าแจ้วมาจ้าจากจึกน้ำนิ่งไหลลึก แจ้วเรือไปซื้อเบียร์แจ้วเรือไปซื้อเบียร์ ผู้ชายคนไหนยังไม่มีเมียส่งเสียงหน่อยครับ ผู้ชายครับ เมียพี่มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า เมียพี่ดังๆมีหรือเปล่า สุดเสียง เมียมีเมียพี่ต้องมา Hey yo so man พี่อยากจะเช็คแฮน คนไทยถึงแมนพี่อยากจะเช็คเลิฟนะครับ ไม่ส่งเสียงไม่มีมา โซแมงเหรอพี่อยากจะเช็คเหรอ เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มีเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่า
I'm being hunted!
ชอบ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 
ไปไปไป
อยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ ก็มาเป็นผู้ชายชอบเล่นแล้วเข้าไป อยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ ก็มาเป็นผู้ชาย เข้าไปเข้าไป อยู่ในปาร์ตี้เขาจ้างเข้าไปเธอสวยเซ็กซี่ ก็มาเป็นผู้ชายชอบเล่นเข้าไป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 เล่นเข้าไปอยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ ก็มาเป็นผู้ชายชอบเล่นเข้าไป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 เล่นเข้าไป วัยรุ่น90ใครอายุ30ไปแล้วแต่ยังโสดส่งเสียง
Dominating.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
แต่เรามันใช่ใจมันลอยลอยไปอยู่กับเธอให้ใจกับมันเหมือนกันที่ถูกรู้กันให้มันกลับมาก่อนไม่รู้ว่ามันจะมาไหมฉันจะไม่ยอมหรือมันจะทำไม่ได้ฉันคงต้องยอมอยู่ตรงไหน ฝากให้เธอยังอยู่ ให้อยู่กับเธอกันเลยอยู่กับฉันมันก็คงมีค่าใจอย่างนั้นมันจะวางที่จะมี
Hitless mission accepted.
ชาลากา ชาลากา นี่ก็จีชาลากา นี่ก็จีชาลากาจีชาลากา
Unstoppable!
ช่วยด้วย
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ช่วยด้วย
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ ขอเสียงหน่อยเด้อ คิวกูหน้ากลมผมยาวมาส่องตาสาวบางโพนั้นโก้จริงๆยิ้มมีเสน่ห์แก้การมองตามทำไรก็ได้เธอบ้างสิ รูปทรงสง่าหน้าตางามหญิงได้มาเทียบสาวบางโพ ไม่น่าเลย ขึ้นมาสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ สาวบางโพนั้นโก้จริง ให้สุดต้องลองให้มี ขับรถเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์ เดินเต็มที่ซึ่ง